หลินชิงเหอเริ่มถักเสื้อไหมพรมให้โจชิงไปเขาคือเสาหลักของครอบครัวเนื่องจากเธอไม่คิดที่จะทำงานในไร่นาโจชิงไปจึงเป็นคนที่ต้องทำงานในไร่นาเพื่อหาค่าแรงมาจุนเจือครอบครัวแทนถึงเธอจะปฏิบัติตัวแย่ๆกับทุกคนได้แต่ไม่ใช่กับเขาอย่างแน่นอนต่อให้เขาไม่จำเป็นต้องใช้เสื้อไหมพรมอุ่นๆเธอก็ต้องแสดงน้ำใจต่อเขาบ้างเธอจะจัดการเรื่องในบ้านเองและให้เขาจัดการเรื่องนอกบ้าน หญิงสาวหวาดกลัวต่อการทำงานในฟาร์มมากที่สุดเธอรู้สึกสบายใจที่จะอยู่กับเย้าเฝ้ากับเรือนมากกว่าเธอไม่คิดจะทำงานนอกบ้านแม้แต่น้อยและอย่าหวังจะให้เธอทำด้วยเช้าวันนี้ แม่และลูกชายทั้งสามต่างทานมันเทศต้มพร้อมกับหมูทอดเกลือเคียงด้วยผัดหอมใหญ่กับเห็ดหูหนูบนโต๊ะเหนือเตียงเตาการทานอาหารแบบนี้ก็อร่อยดียังไม่รู้เลยนะว่าพ่อจะกลับมาเมื่อไหร่หลิงชิงเหอออกความเห็น เมื่อลองนับวันดูวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมแล้วซึ่งโจชิงไปควรจะกลับมาได้แล้วหมายความว่าเขาอาจจะกลับมาวันไหนก็ได้ในช่วงนี้แต่บางทีเธอก็แอบกระวนกระวายใจขึ้นมานิดหน่อย หมายความว่าต่อไปจะไม่มีเงินให้เราใช้แล้วเหรอครับ เจ้าใหญ่ถามหลินชิงเหอเงียบไปแน่นอนสิว่าไม่มีเหลือแล้วช่วงนี้เราทานแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย เจ้ารองเอ่ยเสริมหลินชิงเหอยังคงเงียบ เมื่อเด็กทั้งสองได้ยินเธอพูดถึงพ่อของพวกเขาเด็กๆก็รับรู้ได้ว่าเธอไม่มีเงินเหลือให้ใช้จ่ายแล้วพวกเขาพลันรู้สึกตาสว่างขึ้นมาในทันทีเจ้าของร่างเดิมก็เป็นแบบนี้ ทุกครั้งที่เธอคิดถึงพ่อของพวกเขาก็คือวันที่เงินเดือนจะถูกส่งกลับมาที่บ้านแต่กลางเดือนนี้เธอกลับไม่ได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงที่ส่งมาจากทางนั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้อยู่นอกเหนือความคาดหมายของเธอพูดอะไรไร้สาระ พ่อของพวกเราไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วแม่ก็แค่คิดว่าเขาจะกลับมาทันภายในปีใหม่ปีนี้หรือเปล่าเท่านั้นเองแถมตอนที่เขากลับมาก็ไม่รู้ว่าจะจำหน้าลูกๆสามคนได้หรือเปล่าด้วยหลินชิงเหอบอก เจ้าใหญ่มีร่างกายบึกบึนขึ้นมากใบหน้าเล็กของเจ้ารองก็ดูกลมขึ้นส่วนเจ้าสามถูกเธอขุนจนอวบอ้วนเป็นก้อนแป้งน้อยเขาดูอ้วนกลมมากขึ้น และด้วยความที่เป็นเด็กหน้าตาดีเด็กชายก็เลยดูอ้วนท้วนสมบูรณ์น่ารักไป ไม่ต้องบอกเลยว่าเขาน่ารักน่าชังขนาดไหนแน่นอนว่าเจ้ารองก็เป็นแบบเดียวกัน มีเพียงเจ้าใหญ่เท่านั้นที่ดูแข็งแรงบึกบึนเขาไม่อ้วนเหมือนน้องๆเลยมีเพียงส่วนสูงเท่านั้นที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าเด็กชายทั้งสามถูกเลี้ยงดูอย่างดีต่อให้เธอเป็นที่รับรู้กันในฐานะนักผลาญเงินท่านแม่โจก็ไม่ว่ากล่าวอะไรพวกเราเป็นลูกคุณพ่อทำไมคุณพ่อจะจำพวกเราไม่ได้ล่ะครับเจ้าใหญ่พูดอย่างไม่สนใจใช่แล้ว เจ้ารองยืนยันอีกเสียงและพูดต่อไปอีกคุณพ่อจะกลับมาในปีนี้ไหมครับไม่รู้สิจ๊ะแม่ก็หวังว่าพ่อจะกลับมาเหมือนกันหลิงชิงเหอเอ่ยผมรู้แล้วล่ะแม่คิดถึงพ่ออยู่แน่ๆเลยใช่ไหมครับเจ้าใหญ่ยิ้มกริ่ม แม่ต้องคิดถึงพ่ออยู่แล้วล่ะผมลืมไปเลยว่าพ่อเราหน้าตาเป็นยังไงเจ้ารองพยักหน้าเด็กน้อยทั้งสองเจรจากันไม่หยุดกลายเป็นว่าวันนั้นทั้งวันแม่และลูกทั้งสามต่างเอาแต่พูดกันถึงหัวหน้าครอบครัว ประมาณสี่ทุ่มคืนนั้นเองใครบางคนก็ได้มาเคาะประตูบ้านหลายวันที่ผ่านมานี้หลิงชิงหอนอนหลับไม่ค่อยสนิทเธอไม่มีทางหลับลงหรอกเพราะรู้เรื่องราวในนิยายมาว่าช่วงนี้โจชิงไปอาจกลับมาในเวลาไหนก็ได้ ส่งผลให้เธอไม่กล้าหลับลึกทันทีที่มีเสียงเคาะประตูเธอก็แทบจะผวาตื่นในทันทีเด็กทั้งสามยังคงนอนหลับสนิทหลิงชิงเหอสวมเสื้อคลุมและเดินออกมาจากห้องช่วงนี้อากาศช่างหนาวเย็นนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนนี้ มันหนาวจนแทบแข็งเลยทีเดียวใครนะขโมยหรือเปล่าอย่าเข้ามานะนี่เป็นบ้านตระกูลโจแกคงไม่รู้สินะว่าสามีฉันเป็นใครโจชิงไปที่รออยู่ด้านนอกคาดว่าตอนนี้ทั้งแม่และลูกน่าจะหลับไปแล้ว ตอนแรกเขาเลยคิดที่จะปีนกำแพงเข้าไปแต่กลับได้ยินเสียงดังมาจากในบ้านเสียก่อนคำพูดเหล่านี้ทำให้ชายหนุ่มที่กำลังปีนเข้าบ้านถึงกับชะงักเท้าไว้ท่ามกลางอากาศอันหนาวเหน็บมุมปากกระตุกโค้งขึ้นอย่างขำๆก่อนจะมีสีหน้ามืดครึ้มเมื่อคิดไปว่าหรือจะมีคนเคยมาทำอันตรายลูกเมียของเขางั้นเหรอฉันเตือนแกไว้ก่อนนะเจ้าหัวขโมยสามีของฉันชื่อโจชิงไปเขาอยู่ด้านนอกเพื่อคุ้มครองประเทศเราให้ปลอดภัย ถ้าแกกล้าหมายตาบ้านหลังนี้แล้วล่ะก็เขาจับแกส่งไปยิงเป้าง่ายๆได้เลยหญิงสาวในบ้านส่งเสียงเกรี้ยวกราดผมเองโจชิงไปบอกพลางคิดว่าเธอคงจะลืมเสียงของเขาไปแล้วโจชิงไปน้ำเสียงของหญิงสาวในบ้าน ฟังดูโล่งใจในทันทีที่รู้ว่าเป็นเขาหลินชิงเหอไม่ได้เสแสร้งตอนนี้ในบ้านมีเธออยู่คนเดียวจริงๆและลูกชายทั้งสามก็ยังเล็กหากไม่แน่ใจว่าเป็นโจชิงไปที่อยู่ด้านนอก เธอก็จะไม่มีวันเปิดประตูเด็ดขาดแต่เมื่อเธอได้ยินเสียงทุ้มลึกเป็นเอกลักษณ์ที่เหมือนกับในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมพร้อมกับตัวเขาที่เผยตัวออกมาจนเห็นถนัดตาก็ชัดเจนว่าพ่อของเหล่าวายร้ายได้กลับมาที่บ้านแล้ว เธอเตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว เธอถึงสามารถคงสีหน้าท่าทางให้เป็นปกติได้เมื่อเผชิญหน้ากับโจชิงไปที่ยืนอยู่หน้าประตูถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจประมาทความน่าเกรงขามจากชายแหน่รุมที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรได้ก็เถอะคุณกลับมาตอนนี้ได้ยังไงเนี่ย รีบเข้ามาเร็วอากาศตอนนี้หนาวจะตายเข้าไปอยู่ในห้องฉันก่อนนะฉันยังไม่ได้อุ่นเตียงเตาในห้องคุณเลยเธอเอ่ยออกมาโจชิงไปเหลือบมองเธอเขแมงก่อนก้าวเข้ามาพร้อมถุงสัมภาระใบเขื่องอยู่บนหลังหลิงชิงเหอให้เขาอยู่ในห้องของเธอจากนั้นเธอจึงเข้าไปในครัวเพื่อทุบขิงเมื่อไฟในเตาเริ่มติดเธอก็ต้มน้ำขิงเข้มข้นให้เขาหนึ่งถ้วยภายในห้องนอนโจชิงไปมองลูกชายทั้งสามที่กำลังนอนหลับปุ้ยเห็นชัดว่าเด็ก ไม้ยมกได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีโดยเฉพาะเจ้าสามที่อวบอ้วนจนตัวกลมดิกแถมเนื้อตัวก็ดูสะอาดสะอ้านเจ้าใหญ่กับเจ้ารองก็เช่นกันช่างแตกต่างจากที่เขาเห็นตอนกลับมาถึงบ้านเมื่อปีที่แล้วหากเจอเด็กๆข้างนอกนอกบ้านเขาก็อาจจำพวกเขาไม่ได้ก็ได้แม้เจ้าใหญ่จะดูเหมือนเขามากก็ตามสิ่งที่เหนือความคาดหมายยิ่งกว่านั้นก็คือการที่เธอต้มน้ำขิงให้เขาดื่มด้วยเห็นบุตรชายทั้งสามได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี และได้ยินเสียงกุกกักในห้องครัวแล้วในที่สุดสายตาเย็นชาของโจชิงไปก็อ่อนลงในไม่ช้าหลิงชิงเหอก็ต้มน้ำขิงเสร็จและยกถ้วยเข้ามาข้างในห้องจากนั้นก็เอ่ยขยันขยอคุณรีบดื่มนี่ขณะที่ยังร้อนร้อนสิ หลังพูดจบเธอก็ออกจากห้องไปอีกครั้งเมื่อเธอกลับเข้ามาใหม่โจชิงไปก็ดื่มน้ำขิงหมดแล้วหลินชิงหอเข้ามาในห้องพร้อมกับอ่างล้างเท้าเธอมองโจชิงไปที่นั่งอยู่บนเตียงอิฐจึงพูดขึ้นมาอีกครั้งว่า คุณไปนั่งตรงนั้นทำไมนะรีบถอดรองเท้าแล้วแช่เท้าคลายหนาวไม่ดีกว่าเหรออย่าคิดว่าเพราะคุณยังหน่วมยังแข็งแรงนะมีแค่หัวคุณเท่านั้นแหละที่แข็งที่คุณป่วยหนักก็เพราะแบบนี้แหละ หิมะตกหนักขนาดนี้คุณยังกล้าฝ่าหิมะกลับมาได้แม้เธอกำลังต่อว่าเขาอยู่โจชิงไปกลับไม่เก็บมาใส่ใจเพราะตอนที่เธอกำลังพูดจาค่อนแคะเขาช่างดูน่ามองนัก โจชิงไปถอดรองเท้าถุงเท้าออกและเริ่มแช่เท้าในอ่างอย่างไม่อิดออดหลังชดน้ำขิงไปหนึ่งถ้วยใหญ่เขาก็รู้สึกดีขึ้นและมีเหงื่อออกเล็กน้อย หากนี่คือความปรารถนาดีของเธอเขาก็คงยังไม่ปฏิเสธเมื่อแช่เท้าแล้ว โจชิงไปที่รู้สึกอ้วนขึ้นทั้งร่างกายก็ทอดสายตามองค์หลิงชิงเหอต่อให้เขาไม่พูดอะไรออกมาเขาก็ยังทำให้หลิงชิงเหอรู้สึกอึดอัดขึ้นมานิดหน่อยได้ในที่สุดความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามา คุณหิวไหมคะในบ้านมีเกี๊ยวกับซาลาเปาพร้อมทานอยู่คุณอยากทานอะไรหน่อยไหมบอกตามตรงว่าโจชิงไปรู้สึกหิวไส้กิ่วจากการเดินเท้ามาตลอดทางหากเธอต้องทำอาหารใหม่เขาก็ไม่อยากจะรบกวน แต่ถ้าที่บ้านมีของพร้อมทานอยู่แล้วเขาก็ยินดีรับคำเชิญชวนนี้เอามาให้ผมอย่างละหน่อยก็ได้โจชิงไปตอบถ้างั้นรอเดี๋ยวนะคะหลิงชิงเหอตอบและหมุนตัวกลับออกไปอีกครั้ง เมื่อมองเงาร่างของเธอที่สาละวนกับการทำนู่นทำนี่ในตอนที่เขากลับมาหัวใจที่เคยอึดอัดของโจชิงไปก็ได้สงบลง ความจริงแล้วเขารู้สึกกังวลในใจนิดหน่อยก่อนที่จะกลับมา เพราะรู้ดีว่าเธออยากเป็นภรรยานายทหารมาตลอด ไม่อย่างนั้นคงไม่ยอมแต่งงานกับเขาที่ต้องจากบ้านไปไกลและไม่อาจดูแลครอบครัวของเขาตลอดปีได้แต่ตอนนี้เขาไม่อาจสานฝันของเธอได้อีกแล้ว เธอจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือเปล่านะเขาคิดว่าเธอจะต้องทะเลาะกับเขาแน่หากวันหนึ่งเธอรู้ความจริงเข้าทว่าตอนนี้เหมือนจะไม่มีเหตุให้ต้องทะเลาะกันเลยหลินชิงเหอประมาณเอาว่าความจุอาหารของเขาน่าจะอยู่ในระดับค่อนข้างมาก เขาเป็นคนตัวใหญ่และยังฝึกหนักมาตลอดปีดังนั้นเขาต้องทานอาหารจำนวนมากเป็นประจำอยู่แล้วเธอจึงนึ่งซาลาเปาสี่ ลูกและต้มเกี๊ยวกุ้งแห้งชามใหญ่ให้หนึ่งชามจากนั้นก็นำไปให้เขาทานพร้อมกันโจชิงไปสวาปามหมดเกลี้ยงในคราวเดียวดูจากสีหน้าท่าทางแล้วเหมือนเขาจะยังไม่อิ่มเธอถึงกับเงียบไป ความหิวโหยของเขาทำให้เธอรู้สึกชาวาบเล็กน้อยอาหารที่บ้านจะมีพอให้เขาทานอิ่มไหมนะนี่ก็ดึกมากแล้วคุณไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เข้านอนเถอะค่ะลิงชิงเหอเก็บกวาดถ้วยชามตะเกียบไปรวมไว้ในอ่างล้างจาน กะว่าจะมาล้างในวันพรุ่งนี้โจชิงไปพยักหน้าหลิงชิงเหอเทน้ำร้อนบางส่วนในกระติกลงอ่างและผสมกับน้ำเย็นจนมีอุณหภูมิอุ่นพอเหมาะจากนั้นก็เรียกให้เขามาแปรงฟันโจชิงไปลุกไปแปรงฟันเงียบ เขารู้ว่าเธอรักความสะอาดแต่เขาไม่คิดเลยว่าการแปรงฟันกลางดึกก็รวมอยู่ในเรื่องนี้ด้วยเนื่องจากเตียงเตาอีกหลังหนึ่งยังไม่ได้อ่วนหลิงชิงเหอจึงไม่อยากทำร้ายคนไข้หากเธอจำไม่ผิดตอนนี้เขายังบาดเจ็บอยู่ แม้จะไม่ร้ายแรงถึงชีวิตแต่ก็ต้องการการพักหลิงชิงเหอน้ำร้อนบางส่วนในกระติกลงอ่างและผสมกับน้ำเย็นจนมีอุณหภูมิอุ่นพอเหมาะจากนั้นก็เรียกให้เขามาแปรงฟันโจชิงไปลุกไปแปรงฟันเงียบๆเขารู้ว่าเธอรักความสะอาดแต่เขาไม่คิดเลยว่าการแปรงฟันกลางดึกก็รวมอยู่ในเรื่องนี้ด้วยหลิงชิงเหอจึงไม่อยากทำร้ายคนไข้หากเธอจำไม่ผิดตอนนี้เขายังบาดเจ็บอยู่ แม้จะไม่ร้ายแรงถึงชีวิตแต่ก็ต้องการการพักพื้นชั่วขณะหนึ่งดังนั้นเธอจึงให้เขานอนบนเตียงเตาของเธอในคืนนี้เตียงเตามีขนาดใหญ่พอที่เด็กสามคนจะนอนตรงกลางขณะที่เธอนอนฝั่งด้านในและเขานอนฝั่งด้านนอกได้การนอนแบบนี้จะมีลูกๆทั้งสามกั้นกลางระหว่างพวกเขาแม้จะรู้สึกประหม่าแต่ตอนนี้เธอมีฐานะเป็นภรรยาของเขาจึงไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมากนัก เขาคิดว่าวันพรุ่งนี้จะหาเวลาว่างบอกกับเธอว่าเขาลาออกจากกองทัพวันพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้เขาไม่อยากจะคิดมากในคืนนี้หลังจากที่โจชิงไปล้มตัวลงนอนได้ไม่นานเขาก็หลับไป เตียงช่างอุ่นและนุ่มสบายเหลือเกินแถมยังมีภรรยาและลูกๆนอนอยู่กับเขาอีกเขาจึงหลับได้ลึกกว่าเดิมแต่หลิงชิงเหอกลับนอนไม่หลับอย่างที่คิดไว้แม้เธอจะบอกโจชิงไปให้มานอนบนเตียงเตาโดยมีลูกๆนอนคั่นกลาง ท้ายที่สุดแล้วเธอก็ยังไม่สามารถปรับตัวให้คุ้นชินได้โจชิงไปเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัดไม่นานนักหลังจากที่เขาล้มตัวลงนอนเธอก็สัมผัสว่าเขาหลับไปแล้วทั้งยังหลับลึกเสียด้วยหลิงชิงเหอไม่รู้ว่าตัวเลยว่าตัวเองหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่นานนักเธอก็หลับไป ในวันรุ่งขึ้นเมื่อเธอตื่นนอนอีกที่ก็เป็นเวลาเกือบแปดโมงเช้าแล้วหลิงชิงเหอตื่นตระหนกไปครู่หนึ่งเมื่อไม่เห็นเด็กๆอยู่ บนเตียงจากนั้นก็จำได้ว่าโจชิงไปกลับมาแล้ว มากกว่านั้นยังได้ยินเสียงของโจชิงไป ท่านแม่โจและเจ้าใหญ่คุยกันอยู่ด้านนอกห้องอีกหลิงชิงเหอรู้สึกโล่งใจในทันทีเธอจัดเก็บที่นอนแล้วลุกจากเตียง ซึ่งตอนนี้ถือว่าสายพอสมควรแล้วต่อให้เป็นฤดูหนาวเธอก็ไม่รู้ว่าเด็กสามคนได้ทานอาหารเช้าแล้วหรือยังเธอคาดเดาว่าตนคงถูกดูแน่หลังจากที่นอนดึกตื่นสายจนไม่ได้มาต้อนรับท่านแม่โจที่มาเยี่ยมบ้านแต่ผิดคาด เธอกลับได้รับสายตายอมรับจากท่านแม่โจเมื่อคืนคงลำบากสะใภ้สี่เลยสินะท่านแม่โจออกความเห็นเมื่อได้ยินดังนั้นหลิงชิงเหอก็เข้าใจได้เองว่าโจชิงไปคงจะบอกนางเรื่องที่เธอดูแลเขาเมื่อคืนนี้ เธอจึงตอบกลับไปว่าไม่ลำบากมากหรอกค่ะคุณแม่ทานข้าวเช้าหรือยังคะฉันทานแล้วล่ะท่านแม่โจตอบเธอเองควรรีบมาทานเหมือนกันนะ น้ำเสียงของท่านแม่โจอ่อนโยนอย่างหาฟังได้ยากเป็น พระบุตรชายคนเล็กบอกกับนางว่าเพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืนเมื่อนางได้ยินก็รู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาเพราะเมื่อคืนนี้หิมะตกหนักมากเขาที่เดินเท้ามาตลอดทางจะหนาวขนาดไหนกันนะ บุตรชายคนเล็กของนางบอกว่าภรรยาของเขาตื่นขึ้นมา กลางดึกและต้มน้ำขิงให้เขาดื่มให้เขาแช่เท้าในน้ำอุ่นผสมขิงและยังให้ทานซาลาเปานึ่งอุ่นๆกับเกี๊ยวน้ำร้อนๆก่อนจะให้เขาเข้านอนพอฟังถึงตรงนี้ ท่านแม่โจก็รู้สึกสบายใจขึ้นมากหลิงชิงเหอสะใภ้คนนี้เริ่มจะดูเจริญหูเจริญตาหน้ามากกว่าเดิมแล้วอย่างน้อยๆเธอก็ให้การดูแลลูกชายคนเล็กของนางเป็นอย่างดี เรื่องเพียงเท่านี้ก็ทำให้ท่านแม่โจมีท่าทีอ่อนโยนและเป็นมิตรต่อเธอได้แล้วหลิงชิงหอกวาดสายตามองค์โจชิงไปเขาเองก็มองเธอกลับจนสายตาของทั้งคู่สบกันเธอยังรู้สึกประหม่าเล็กน้อย จึงมองไปทางเจ้าใหญ่และน้องๆแทนลูกๆทานข้าวเช้าแล้วหรือยังครับ เจ้าใหญ่กับเจ้ารองตอบเธอทำซาลาเปาไว้เมื่อไม่กี่วันก่อน แต่ด้วยความที่อากาศเย็นจัดและมีหิมะตกมันจึงยังไม่เสีย หากพวกเขาต้องการทานก็เพียงหยิบมานึ่งจำนวนหนึ่ง ในเมื่อพวกเขาไม่ได้ทานซาลาเปาบ่อยนักมันจึงยังมีเหลืออยู่บ้างและแน่นอนว่านี่คือส่วนสุดท้ายที่เหลืออยู่หลิงชิงเหอไม่หิวมากนัก ซาลาเปาลูกหนึ่งก็เพียงพอแล้วเธอทำมาพอจำนวนที่จะทานได้พอดีในตอนนี้เองเจ้าสามก็เข้ามาในครัวจนหลินชิงเหอต้องอุ้มเขาขึ้นมาเจ้าสามลูกกินอิ่มหรือยังจะไม่กินหรอเจ้าสามสายหน้าหมายความว่าเขาทานแล้ว หากแม่ไม่ทานเขาก็จะทานหลินชิงเหออุ้มเขาออกไปท่านแม่โจยังอยู่ที่โต๊ะอาหารเหตุผลหลักก็คือนางไม่ได้เห็นลูกชายคนเล็กของนางมานานมากแล้วจึงรู้สึกคิดถึงเขาอย่างสุดหัวใจในบรรดาลูกชายทั้งสี่ นางรักลูกชายคนเล็กมากที่สุดในใจของนางลูกชายคนที่สี่คืออันดับหนึ่งส่วนลูกชายกับลูกสาวที่เหลือนางรักรองลงมาหลินชิงเหออุ้มเจ้าสามกลับเข้าไปในห้องโดยมีเจ้าใหญ่กับเจ้ารองเดินตามเธอไป โจชิงไปมองแผ่นหลังของเธอท่านแม่เห็นจึงโจกระซิบบอกเขาหลายวันมานี้แม่ของเจ้าใหญ่ให้ความใส่ใจเด็กๆมากขึ้นนะลูกหล่อนเป็นคนจัดการสั่งตัดเสื้อผ้ากับรองเท้าทั้งหมดด้วยตัวเองเพราะกลัวว่าเด็กๆจะหนาวอีกทั้งยังซื้อเนื้อกับซาลาเปาให้แม่กับพ่ออีกคราวที่แล้วที่เธอทำซาลาเปาหลินชิงเหอก็ให้เจ้าใหญ่กับเจ้ารองนำมาให้สองลูกบอกแค่ว่าให้ท่านพ่อโจกับท่านแม่โจแต่ไม่ได้ให้คนอื่นๆท่านพ่อโจกับท่านแม่โจไม่ได้เมินเฉยต่อความกตัญญูของสะใภ้สี่ที่มีต่อพวกเขาแล้วสะให้สี่จะคิดอย่างไรเมื่อรู้เรื่องนี้ยิ่งกว่านั้นในบ้านตระกูลโจยังมีลูกหลานจำนวนมากหากจะให้อะไรพวกเขาต้องให้ทั้งหมด หรือไม่ก็ไม่มีใครได้ไปเลยแล้วพวกเขาจะแบ่งซาลาเปาสองลูกนี้อย่างไรดังนั้นสองปู่ย่าก็เลยตัดสินใจทานมันเสียเป็นเช่นนี้ก็ไม่มีใครว่าอะไรได้หากพวกเขาพูดอะไรสักอย่าง ก็คงเป็นเรื่องที่สะใภ้สี่แสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่สามีอย่างพวกเขาโจชิงไปพยักหน้าแสดงออกว่าเขารับรู้ นอกจากนั้นแม่ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแต่นิสัยการใช้เงินของเมียแกยังต้องเปลี่ยนอยู่นะเจ้าใหญ่กับน้อง ไม้ยมกกำลังโตเมื่อเวลานั้นมาถึงพวกเขาก็จะต้องใช้เงินในทุกเรื่องหากหล่อนยังมีนิสัยใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอยู่มันจะไม่มีเหลือเก็บสักเหมาเดียวท่านแม่โจพูดโจชิงไปรู้เรื่องนี้ดีในบ้านเต็มไปด้วยเตาถ่าน ถ่านครึ่งถุงและกระทะเหล็กทำจากเหล็กกล้าปลอดสนิมยังมีผ้านวมผืนใหม่ขนาดใหญ่สองผืนอีกทั้งเสื้อผ้าของเด็กๆยังมีของประเภทอื่นๆอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งยังมีอาหารอยู่เต็มห้อง ซึ่งข้าวกับแป้งก็ล้วนมีคุณภาพดีเยี่ยมมันต้องใช้เงินเยอะมากแน่ๆแต่โจชิงไปไม่คิดว่านี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลยเพราะเธอให้การดูแลบ้านเป็นอย่างดีและยังเลี้ยงดูเด็กๆมันดีมากต่างหาก ตราบใดที่เธอดูแลเรื่องภายในบ้านเขาก็จะเป็นคนจัดการเรื่องนอกบ้านเองผมรู้ครับโจชิงไปพยักหน้าท่านแม่โจเห็นเขาชำเลืองไปยังห้องนอนเป็นระยะก็รู้ว่าสามีภรรยาคู่นี้ไม่ได้เจอหน้ากันมานาน แม้นางอยากจะพูดอะไรกับลูกชายคนเล็กอีกสักหน่อยแต่นางก็ไม่ได้อยู่ต่อให้เป็นการรบกวนพวกเขาถ้างั้นแม่กลับไปก่อนนะครับแม่โจชิงไปส่งนางที่หน้าบ้านเมื่อท่านแม่โจกลับไปแล้วโจชิงไป ก็เดินกลับเข้ามาในห้องหลินชิงเหอกำลังทาครีมบำรุงให้กับลูกชายทั้งสามพร้อมกับเอ่ยสอนไปด้วยถ้าทาเองไม่ได้ก็เรียกพ่อมาทาให้ก็ได้นี่ถ้าโดนความเย็นมากๆผิวจะเสียไม่น่ามองนะรู้ไหม